สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาชม วีโก้ตัว Prerunner นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ คันนี้นะครับมาในโทนสี น้ำตาล โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชมกันที่ศูนย์ด้านหน้ากันก่อน คันนี้เปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยจัดส่ง ผู้ใหญ่บ้านเท่ๆมาให้เลย อ่ะ สำหรับไฟคู่หน้านะครับยังเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับมีไฟเลี้ยวมาในตัวโคมนะครับส่วนกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีเทาตรงนี้นะครับตรงกลางจะมีโลโก้ของโตโยต้ามาให้นะครับ ส่วนฝากระโปรงรถนะครับจะมี ช่องรับลมนะครับมาให้ด้วยนะครับ ทำให้รถของเรานะครับดู ดุมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาชมกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยเป็นแม็กสีทองนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับสำหรับตัวยางนะครับก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับยางใหญ่มากนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ด้านข้างจะมี ไฟเลี้ยวตามมดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน จะตะโกนไปทำไม อ่ะเป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะครับเครื่อง สามพัน นะครับแล้วก็ ตัวกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับยังไม่มีไฟเลี้ยวปลายกระจก โครเมียมนะครับใส่กิ๊กเลยนะครับเหมือนกระจกเลยนะครับ อ่าด้านล่างก็จะมีบันไดมาให้นะครับ มีบันไดมาให้ด้วย แข็งแรงมากครับ อ่า ตัวที่เปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับพร้อมกับที่เสียบกุญแจรถนะครับเวลาปลดล็อกรถหรือล็อกรถนะครับสามารถเสียบกุญแจตรงนี้ได้เลย มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ฝาเปิดถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับแล้วก็จะมีโป่งล้อขึ้นมานะครับอันนี้เป็นตัวแต่งเพิ่มนะครับสำหรับโป่งล้อตัวนี้นะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนแม็กมาให้เช่นเดียวกันนะครับเป็นแม็ก หกก้านนะครับหัวน็อตหกลูนะครับ อ่าถือว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวล้อแม็กคันนี้นะครับเปลี่ยนมาให้ทั้งสี่ล้อเลยนะครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกัน อ่า ไฟท้ายนะครับเปลี่ยนมาให้ <laughs> ไฟท้ายนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตัวโคมนะครับจะออกเป็นสีดำๆนะครับทำให้รถของเรานะครับดู ดุมากยิ่งขึ้นนะครับเหมาะกับเสีย นะครับสำหรับรถคันนี้เสียหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ อ่ะ ติดตลกนิดนึงนะครับแอดมิน แล้วก็ที่เปิดกระบะด้านท้ายนะครับ จะอยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ เปิดได้ปกตินะครับ ยังล็อกได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะครับนะ ภายนอกนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันแปด นะครับ เยี่ยม very good เดี๋ยวเราไปชมภายในของตัวรถคันนี้กัน มาดูกันที่ ประตูฝั่งคนขับก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหุ้มหนังนะครับ สีเบจมาให้นะครับ มีความนิ่มนิดนึงนะครับสำหรับ ตัวด้านข้างที่พักแขนนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บแก้วน้ำขวดน้ำนะครับลำโพงมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ลดกระจกนะครับมาให้ด้วย ใช้งานในปกตินะครับสำหรับที่ลดกระจกของเรา แล้วก็จะมีที่ล็อกกระจกนะครับ ที่ล็อกประตูปลดล็อกรถนะครับ มีมาให้พร้อมนะครับสำหรับคันนี้ อ่าถัดเข้ามาอีกตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างมาให้นะครับ แล้วก็สามารถพับกระจกได้ด้วยนะครับ ไป อ่ากล้องแผ่นไปฝั่งข้างคนขับนะครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ แยกซ้ายขวามาให้นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์แต่งของเจ้าของเดิมนะครับแอดมินก็ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ มีมาให้เช่นเดียวกัน อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัววัดบูทมาให้นะครับ มีมาให้หนึ่งตัวใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัววัดบูทตัวนี้นะครับแอดมินลองมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ตรงด้าน บนนะครับจะมีที่จับมาให้ด้วยนะครับ จะมีราวจับมาให้นะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านสีเทานะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัว หน้าปัดนะครับ จะแยกออกเป็นสามส่วนนะครับ ดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ วงกลมแรกด้านซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แสดงสถานะของตัวรถด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นพวกไฟเลี้ยวนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยว อ่าแล้วก็จะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็มีเลขไมล์มาให้ด้วยนะครับ คันนี้รถปี สองพันแปด นะครับ วิ่งไป สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โลนะครับ ถือว่ารถใช้งาน พอสมควรนะครับอ่าแล้วก็ด้านขวามือนะครับ จะเป็นปริมาณของน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์ของเรา มาต่อกันที่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางด้านบนจะมีนาฬิกาบอกเวลามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ไปเปลี่ยนหน้าจอมาให้ใหม่นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ จะมีหัวเสียบให้อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ด้านล่างตรงนี้นะครับ วงกลมเล็กๆ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ได้ด้วยนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ Android นะครับ ด้านล่างนะครับอ่ะ ก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีที่อ่ารับอากาศ ด้านนอกเข้าด้านในนะครับ หรือว่าเป็นอากาศหมุนเวียนก็ได้นะครับอ่ะมาต่อนะครับ อ่าด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับทิศทางของตัวแอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นพัดลมนะครับ แล้วก็จะเป็นอุณหภูมิความเย็นของตัวแอร์นะครับมาต่อกันที่ด้านล่างตรงนี้จะมีช่องเสียบไฟมาให้นะครับ จะมีรูเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มไล่ฝ้ามาให้เรานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ เอมีไฟเขียวขึ้นอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อ หาสักก้อน อ่า ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ยังแดงอยู่นะครับ โอเค มาต่อกันที่หัวเกียร์ หัวเกียร์นะครับ จะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีเทานะครับ แล้วก็จะตรงหัวเกียร์นะครับ จะมีอ่าตัวเลขบอกนะครับ การเข้าเกียร์ของเรานะครับ ว่าเกียร์ไหนอยู่ตรงไหนนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านขวามือด้านล่างสุดนะครับตาม สัญลักษณ์ตรงหัวเกียร์เลยนะครับ มาต่อกันที่เบรกมือ เบรกมือก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ยัง ล็อกล้อได้ดีเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่พักแขนมาให้นะครับ ที่พักแขนก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับ เป็นช่องเก็บของ ได้อีกนะครับ สำหรับเบาะแคปด้านหลังนะครับ
สกปรกมากเลย โอ้ในกล้องมันเห็นดำๆเอออย่าดำอย่าดำ
สำหรับเบาะแคปด้านหลังนะครับ จะเป็น เบาะหุ้มหนังมาให้นะครับ สามารถเปิดได้ด้วยเป็นช่องเก็บ อุปกรณ์นะครับ อ่าตรง ด้านล่างเบาะนะครับ จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแม่แรงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น อุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่มาให้เรานะครับ ยังมีมาให้ครบนะครับ ตัวเบาะนะครับ มีความนุ่ม พอสมควรนะครับ อ่าแล้วก็ที่พิงนะครับจะ บุด้วยผ้ากำมะหยี่นะครับ มีความนุ่มพอสมควรนะครับ นุ่มมากเลยแหละนะครับ แล้วก็ประตูแคบจะมีลำโพงมาให้ด้วยนะครับ ตรงประตูแคบจะมีลำโพงมาให้นะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีช่องเก็บของมาให้ แล้วก็จะมีที่เปิดแคบมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจกระบะแคปคันนี้รถปี สองพัน แปด นะครับราคาเบาๆนะครับแอดมินแนะนำเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Vigo ปี สองพันแปด นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับรถทางเราครับไม่แท้ทุกคันไม่มีกอไม้นะครับเป็นรถประวัติดีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่เคยชนหนัก พลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำนะครับไม่มีนะครับเป็นรถมือสองสภาพดีนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับมองหารถใช้งานนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ